The Guide IT ทันโลกเทคโนโลยี
สวัสดีครับทุกคน Apple เนี่ยครับกำลังเตรียมสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในตลาดคอมพิวเตอร์พกพาอีกครั้งครับ หลังมีรายงานจาก Bloomberg ว่าบริษัทเนี่ยได้เริ่มกระบวนการผลิต MacBook รุ่นราคาประหยัดกับซัพพลายเออร์ในต่างประเทศแล้วนะครับ และกำลังอยู่ในช่วงทดสอบภายในก่อนเปิดตัวจริงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เว็บไซต์ DigiTimes ก็เคยเผยข้อมูลในทิศทางเดียวกันว่า Apple เนี่ยครับมีแผนพัฒนา MacBook ระดับเริ่มต้น เพื่อเจาะกลุ่มผู้ใช้ทั่วไป โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษา และธุรกิจขนาดเล็กครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยยังเลือกใช้ Chromebook หรือ Windows Laptop กันอยู่ เพราะราคาจับต้องได้มากกว่า MacBook ในรุ่นปัจจุบันครับ มาว่าถึงในแง่ของดีไซน์และสเปคนะครับ แหล่งข่าวเนี่ยระบุว่า MacBook รุ่นใหม่นี้ จะมาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ระดับ Lower End นะครับ ที่อาจมีคุณภาพด้อยกว่าจอของ MacBook Air รุ่นล่าสุดเล็กน้อยครับ และมีขนาดเล็กกว่า สิบสามจุดหก นิ้ว เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตครับ ส่วนขุมพลังภายในเนี่ย คาดว่าจะใช้ชิปจากตระกูล Apple A Series ครับ ซึ่งเป็นชิปเดียวกับที่ใช้ใน iPhone โดยอาจถูกปรับแต่งให้มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับชิป เอ็ม วัน ครับ ที่เคยเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ นั่นหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าผู้ใช้จะได้ใช้เครื่องที่แรงพอสำหรับใช้งานทั่วไป แต่กินไฟน้อยกว่า ที่สำคัญคือราคาเนี่ยถูกกว่ามากๆครับสำหรับราคาขายนะครับ รายงานเนี่ยระบุว่า MacBook รุ่นนี้อาจมีราคาไม่เกิน หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐครับ ตีเป็นเงินไทยราวๆ สามหมื่นสองพัน บาทไทยครับ ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดเท่าที่ Apple เคยวางจำหน่าย MacBook มาเลย และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้แบรนด์เข้าถึงกลุ่มผู้ใช้หน้าใหม่ได้มากขึ้นครับ เพื่อให้เห็นภาพเนี่ย ตอนนี้ Mac mini รุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดังนั้น MacBook ราคาประหยัดนี้อาจมีราคาสูงกว่าเล็กน้อยครับ อาจจะอยู่ในช่วง สองหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นสองพัน บาทครับ เพื่อคงมาตรฐานและวัสดุในระดับ Apple ไว้ครับ กลยุทธ์นี้เนี่ยดูเหมือนเป็นการตอบโต้โดยตรงกับตลาด Chromebook และแล็ปท็อป Windows ราคาต่ำที่ครองส่วนแบ่งตลาดนักเรียนทั่วโลกอยู่ในตอนนี้ เพราะ Chromebook เนี่ยมีราคาเริ่มต้นเพียง หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับ แต่พูดถึงในด้านของประสิทธิภาพและอายุการใช้งานเนี่ย Apple ยังมีจุดแข็งที่หลายแบรนด์เนี่ยยังตามไม่ทันนะครับ และนอกจากนี้ยังมีข่าวลือเพิ่มเติมว่า Apple นะครับกำลังพัฒนา MacBook Pro รุ่นใหม่ ที่จะเปิดตัวในปลายปี สองพันยี่สิบหก โดยใช้หน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบสัมผัสเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่มาพร้อมชิป เอ็ม หก เอ็ม หก Pro และ เอ็ม หก Max ที่ผลิตโดยเทคโนโลยี สอง นาโนเมตร จาก ที เอส เอ็ม ซี ครับ ให้ประสิทธิภาพสูงสุด และใช้พลังงานน้อยลงครับ โดยถ้าเป็นจริงตามข่าวทั้งหมดนี้เนี่ย ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นอีกปีทองของ Apple แน่นอนครับ ที่ไม่เพียงแต่สานต่อลายผลิตระดับพรีเมียม แต่ยังรุกตลาดแมสด้วย MacBook ราคาประหยัดที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งอาจเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ใช้ทั่วโลกไปตลอดกาลครับ ใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กใช้งานทั่วไป หรืออยากเข้าสู่โลก Mac โอ เอส เป็นครั้งแรก นี่อาจเป็นโอกาสดีที่สุดในรอบหลายปีเลยครับ เพราะ MacBook รุ่นใหม่ราคาประหยัด อาจกลายเป็นตัวจุดประกายให้ Apple เนี่ยขยายอาณาจักรไปสู่ผู้ใช้กลุ่มใหม่ทั่วโลกอีกครั้งก็ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับ และอีกเช่นเคยฮะ หากชอบคลิปนี้เนี่ย ผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ